เมื่อชาวฟิลิปปินส์แสดงความเห็นว่าทำไมฟิลิปปินส์ไม่สามารถเติบโตได้เท่ากับไทยณตอนนี้เลย บางคนก็บ่นเสียดายนะครับว่าโดนไทยพัฒนาแซงหน้าไปไกล จากอดีตที่เคยรุ่งเรืองกว่ามากๆ เรื่องของความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์ที่ยังพูดถึงความน่าภูมิใจในรถไฟฟ้าสายแรกในภูมิภาค จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เสมอเลย เพราะถ้าหากย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วง 1970 นะครับช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าฟิลิปปินส์ก็อยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองกว่าใครเพื่อนมากๆในอาเซียนนะครับเรียกว่าเป็นสถานที่ที่คนไทยในสมัยนั้นนะครับคนที่มีตังค์ขึ้นมาหน่อยก็จะส่งลูกไปเรียนเลยทีเดียว คือตอนนั้นก็ถูกมองว่าก็เป็นสถานที่ที่มีมหาวิทยาลัยนะครับที่ไว้วางใจได้ และก็มีการเปิดใช้งานรถไฟฟ้าเป็นแห่งแรกในภูมิภาคด้วยนะครับแต่ตัดภาพมาณตอนนี้นะครับก็เหมือนกับว่ารถไฟฟ้าของฟิลิปปินส์การรีวิวจากนักท่องเที่ยวเองก็มองว่ามันก็เริ่มจะทรุดโทรมแล้วก็เก่าหมดแล้วนะครับอย่างที่ผมเจอมานะครับก็มีการรีวิวว่ารถไฟฟ้าของฟิลิปปินส์นั้นล่าช้าบ้างนะครับหรือบางทีก็อยู่ดีๆก็เสียแอร์ไม่ค่อยเย็นอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือการรีวิวในมุมนักท่องเที่ยวนะครับความเห็นของชาวฟิลิปปินส์ในเรื่องนี้นะครับก็พูดถึงการที่ไทยพัฒนาแซงหน้าไปไกลทั้งที่ในยุคก่อนหน้านั้นไทยเองก็มีรถไฟฟ้าตามหลังฟิลิปปินส์มาเรียกว่าหลัก10 ปีซะด้วยซ้ำนะ โดยความคิดเห็นหนึ่งนะครับพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับบอกว่าหากมองย้อนกลับไปในช่วงที่ฟิลิปปินส์เปิดใช้งานรถไฟฟ้าสายแรกในภูมิภาคตอนนั้นนะรุ่งเรืองมากเลยมีการพัฒนาที่ล้ำหน้ากว่าเพื่อนแต่ถ้ามองไปที่เมืองไทยนะตอนนั้นพวกเขาเพิ่งจะเริ่มตั้งไข่กับการท่องเที่ยวซะด้วยซ้ำดูการท่องเที่ยวของไทยนะตอนนี้สิคุณจะเห็นว่าเราทำได้แต่เพียงภูมิใจกับสถานที่ที่สวยงามที่เรามีอยู่ณตอนนี้แต่ตอนนี้ถ้าไปดูแหล่งท่องเที่ยวของไทยคุณจะเจอได้เลยว่ามีความสะดวกสบายเข้าถึงหมดมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวทำให้ทุกๆพื้นที่เชื่อมโยงถึงกันการเดินทางทางด้านการท่องเที่ยวเองก็สะดวกด้วยเดี๋ยวนี้มันตรงกันข้ามไปเลยซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะโฟกัสผิดจุดไปหน่อยตอนนี้เลยทำได้เพียงแค่ว่าบอกกับชาวโลกว่าเรามีสถานที่ที่สวยงามมากกว่าไทยซะอีกโดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้มาแสดงให้เห็นว่าไทยนั้นเดินมาถูกทางมากๆทั้งที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่ค่อนข้างจะเหมือนกันหรือฟิลิปปินส์อาจจะมีมากกว่าจากจำนวนเกาะที่เยอะแต่สำหรับผมไม่คาดหวังว่าฟิลิปปินส์จะต้องเป็นได้มากกว่าไทยจากต้นทุนที่มีอยู่ยุคก่อนหน้าที่มีมากกว่าแต่ผมคาดหวังแค่เพียงว่าเราเป็นได้เหมือนไทยนะตอนนี้ก็ดีมากๆแล้วผมเห็นชาวฟิลิปปินส์หลายคนเลือกไปทำงานที่เมืองไทยด้วยค่าแรงที่สูงกว่ามันน่าอัศจรรย์ตรงที่ประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายในการเข้าไปทำงานของชาวฟิลิปปินส์ที่ต้องการรายได้ในระดับที่สูงกว่าได้อย่างไรกันโดยที่ในยุคก่อนหน้าคนไทยนิยมส่งคนมาเรียนที่ฟิลิปปินส์ซะด้วยซ้ำมันน่าคิดมาก ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่พอรู้ว่าไทยในช่วงยุคตั้งแต่ 1960 พวกเขาเป็นประเทศธรรมดาทั่วๆไปแต่ทุกวันนี้กลายเป็นประเทศที่ฟิลิปปินส์เองก็อยากจะทำการท่องเที่ยวให้ได้เหมือนพวกเขาซะอย่างนั้นแต่เรื่องนี้เองนะครับมีคนให้มุมมองที่แตกต่างกันด้วยนะครับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับก็บอกว่า เรื่องนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะ ต้องดูที่จำนวนประชากรด้วย ปัญหาก็คือตั้งแต่ยุคก่อนหน้าไล่มาเรื่อยๆจนผ่านเวลามาอย่างมากมายจนถึงทุกวันนี้เนี่ย จำนวนประชากรของฟิลิปปินส์นั้นเยอะกว่าไทยมาก แน่นอนจำนวนประชากรที่เยอะมันก็มามีข้อเสียเปรียบตรงที่ สมมุติว่าเศรษฐกิจอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่ประชากรที่เยอะกว่าจำนวนที่หารออกมา มันก็ดูจะน้อยกว่าในแง่ของรายได้อยู่แล้ว ดังนั้นเรื่องอื่นๆเองปัญหาตามมาก็เยอะกว่าด้วยเช่นกัน จากนั้นผมก็เลยคิดว่าฟิลิปปินส์ก็เลยชะลอตัวลง แต่เรื่องนี้นะครับในมุมของอีกคนก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แต่ทำไมเวียดนามที่ประชากรเยอะถึงไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ พวกเขากลับมีข้อได้เปรียบซะด้วยซ้ำตรงที่มีกลุ่มแรงงานที่เป็นคนรุ่นใหม่เยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลย กลายเป็นว่าตอนนี้การมีประชากรเยอะของเวียดนามเป็นข้อได้เปรียบ แต่ทำไมฟิลิปปินส์ถึงไม่เป็นอย่างนั้น ปัญหามันอยู่ที่การบริหารจัดการต่างหาก จะเห็นได้ว่าเรามีต้นทุนหลาย ๆ อย่างที่ดีกว่าไทยซะด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ มีเหมือนไทยแต่ผมมองว่าฟิลิปปินส์มีต้นทุนทรัพยากรที่ดีกว่า เรามีรถไฟฟ้าใช้งานตั้งแต่ก่อนพวกเขา ผมไม่มั่นใจนะว่าเมืองไทยมีรถไฟฟ้าตามมาในยุคไหน แต่ผมคิดว่ามันคงจะหลายสิบปีให้หลัง แต่เรามีใช้งานกันตั้งแต่ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว ไม่ใช่แค่ในยุคสมัยปัจจุบัน สิ่งที่น่าเสียดายสำหรับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ เราไม่สามารถทำให้สถานที่ที่สวยงามหลายแห่งของเราเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมในระดับโลกแบบที่ไทยทำได้ณตอนนี้ ความเปลี่ยนแปลงสำคัญของไทยผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่เรื่องของการทำการท่องเที่ยว มันเป็นจุดที่ทำให้พวกเขาเติบโตไปได้ไกลทั้งที่ผมก็มองว่าสถานที่ของฟิลิปปินส์นั้นสวยงามไม่แพ้ไทยเลย แต่มันน่าเสียดายตรงที่เราไม่มีโอกาสที่จะผลักดันให้มากกว่านี้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็มองในมุมต่างก็บอกว่า ประเด็นคือฟิลิปปินส์ไม่ได้พัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมต่างหาก คุณมองไปที่เมืองไทย คุณไม่ได้รู้จักเมืองไทยดี เมืองไทยไม่ได้มีแค่ภาคของการท่องเที่ยวนะ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันเองถัดจากยุคที่คุณเรียกว่าฟิลิปปินส์รุ่งเรืองเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าไทยนั้นเน้นไปที่การพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างมากเลย มีการลงทุนของต่างชาติเข้ามาอย่างมากมาย ที่เห็นได้ชัดและก็ได้รับการพูดถึงกันก็คือการลงทุนของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนแล้วก็มีส่วนที่ทำให้ประเทศไทยสามารถเติบโตและฉีกหนีฟิลิปปินส์ไปได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นถัดมาในไม่กี่สิบปีให้หลังพวกเขาก็มีรถไฟฟ้าเปิดใช้งานกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง แน่นอนว่าเรื่องนี้เหมือนกับหัวเราะทีหลังแล้วมันดังกว่า รถไฟที่นั่นน่ะดูใหม่กว่า และมีสภาพที่ดีอยู่เสมอ อีกมุมหนึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลรักษาโครงสร้างพื้นฐาน ก็คงต้องบอกว่าไทยนั้นมีการดูแลที่ดีกว่าฟิลิปปินส์ ผมไปที่กรุงเทพผมค่อนข้างทึ่งกับโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขา มันเหมือนกับว่าเป็นฟิลิปปินส์เป็นมะนิลาในแบบที่มีความทันสมัยมากกว่า มีความยิ่งใหญ่มากกว่า นั่นคือความรู้สึกของผมเมื่อมองไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพวกเขา รถไฟฟ้ายังดูใหม่และสะอาด ในขณะที่ของเรานั้นค่อนข้างจะเก่าแล้ว ก็ไม่แปลกใจนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้พูดทั้งวันมันก็คงไม่จบ มันมีหลายเรื่องมากๆเลยที่ทำให้ไทยแซงหน้าไป ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า คนฟิลิปปินส์อัธยาศัยดีแต่คนฟิลิปปินส์ไม่ได้เอื้อให้การท่องเที่ยวเติบโตได้แบบที่คนไทยทำ ผมพูดเรื่องนี้ในฐานะที่ผมเคยไปทำงานเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวที่ประเทศไทย เรามีข้อได้เปรียบที่เราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีแต่นั้นผมจึงได้งานที่เมืองไทยอย่างรวดเร็วผมได้มีโอกาสไปทำงานในแหล่งท่องเที่ยวของพวกเขาคนไทยก็ชมผมนะเขาบอกว่าเขาชอบชาวฟิลิปปินส์เพราะว่าชาวฟิลิปปินส์มีความอัธยาศัยดีมีความเป็นกันเองและมีความสนุกสนานไม่แตกต่างจากคนไทยแต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นเกี่ยวกับตัวตนของคนไทยนั้นแตกต่างจากชาวฟิลิปปินส์ผมสังเกตว่าแม้แต่ธุรกิจเล็กๆก็ยังมีส่วนช่วยส่งเสริมทำให้พื้นที่การท่องเที่ยวสามารถเติบโตต่อไปได้คนไทยมักจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมามันเป็นบริบทที่ว่านักท่องเที่ยวพูดคุยกับใครพวกเขาก็สามารถขอความช่วยเหลือกับทุกคนได้นั่นคือสิ่งที่คนไทยมีแน่นอนจุดแข็งของชาวฟิลิปปินส์เรามองไปที่การท่องเที่ยวของเราเรามีใครก็ตามที่สื่อสารภาษาอังกฤษกับพวกเขาได้อย่างง่ายดายแต่ก็นะผมไม่รู้จะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไงแต่เรื่องของการเอื้อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวผมคิดว่าคนไทยทำได้ดีกว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกนะครับว่า สิ่งที่คุณกำลังจะหมายถึงก็คือคนไทยมีส่วนช่วยผลักดันทำให้พื้นที่ท่องเที่ยวของพวกเขาเติบโตและพัฒนาขึ้นได้แต่คนฟิลิปปินส์อาจจะไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนักแม้ว่าคนฟิลิปปินส์จะมีความสนุกสนานสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีแต่ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าประเทศของเรามีปัญหาความยากจนมากกว่าดังนั้นในเรื่องของการทำเงินกับนักท่องเที่ยวก็ดูเป็นเรื่องที่จริงจังมากกว่าด้วยมันจึงทำให้มีบางส่วนหลายๆคนอาจจะไม่ได้มาสนใจเรื่องของความประทับใจของนักท่องเที่ยวมากนักพวกเขายังคงต้องการทำเงินให้ได้มากที่สุดนั่นก็เลยทำให้พวกเขาทำเงินได้เยอะจริงแต่ว่าการท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้น่าประทับใจไปมากกว่านี้ ซึ่งคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับก็เข้ามาบอกว่า ปัจจัยของฟิลิปปินส์ที่ท่องเที่ยวเติบโตไม่ได้แบบไทยและก็เอาไปพัฒนาส่วนอื่นๆไม่ได้แบบไทยมันมาจากการเดินทางที่ไม่สะดวกต่างหาก คุณต้องเข้าใจในเรื่องของประชากรด้วยนะประชากรที่เยอะนั่นคือส่วนหนึ่งและมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมแต่ปัญหาสำคัญของฟิลิปปินส์อีกอย่างก็คือเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์คุณลองนึกภาพแล้วกันว่าประเทศไทยนั้นเป็นแผ่นดินที่เชื่อมโยงถึงกันหมดเสียเป็นส่วนใหญ่เลยนะ พอแผ่นดินเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมดนั่นแปลว่าพวกเขาสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนสามารถเชื่อมโยงไปถึงภูมิภาคต่างๆและเป็นถนนที่เป็นมาตรฐานที่ดีการเดินทางที่ดีเชื่อมโยงถึงกันทีนี้มันส่งผลให้ผู้คนแต่ละพื้นที่ก็สามารถเดินทางเชื่อมโยงถึงกันได้มากกว่าในฟิลิปปินส์นั่นเองสิ่งที่ผมหมายถึงก็คือในฟิลิปปินส์เรามีเกาะจำนวนมากผู้คนที่อยู่อีกเกาะหนึ่งอาจจะไม่ได้เข้าถึงการศึกษาเลยแต่ขณะเดียวกันประชากรเราก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆการเข้าถึงการศึกษาเราก็อาจจะยังไม่ได้ดีเทียบเท่ากับไทยมากนักนั่นเป็นปัญหาตามมาและก็ตอบคำถามได้ว่าทำไมถึงแตกต่างจากเวียดนามเวียดนามก็เป็นแผ่นดินเดียวกันการมีประชากรเยอะและก็อยู่ในแผ่นดินที่เชื่อมโยงถึงกันหมดเนี่ยมันก็ทำให้การพัฒนาทางด้านของประชากรก็ทำได้ดีมากกว่าด้วย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับเข้ามาตอบเพียงสั้นๆเลยนะครับก็บอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้ไทยเติบโตมากกว่าฟิลิปปินส์ได้ปัญหามันอยู่ที่เรื่องของการคอร์รัปชันต่างหากปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้มันค่อนข้างจะทรงพลังและก็ส่งผลต่อการเติบโตของประเทศมาก อันนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องนี้นะฮะ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า ผมสัมผัสได้ว่าคนไทยมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศมากกว่าและอยากให้ประเทศเติบโตได้มากกว่าชาวฟิลิปปินส์โดยทั่วไป คุณลองสังเกตคนรอบตัวก็ได้นะชาวฟิลิปปินส์หลายๆคนพวกเขาแค่สนใจที่จะเอาชีวิตรอดในเรื่องของปากท้องเอาชีวิตรอดในวันๆมากกว่าที่จะมาคิดว่าฉันอยากจะเห็นเมืองของฉันนั้นเติบโตขึ้นฉันอยากจะเห็นเมืองนั้นพัฒนามากกว่านี้ คุณไปดูผู้คนในมะนิลาก็ได้มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่พวกเขาหวังแค่เพียงว่าจะสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้วันนี้จะทำอะไรกินดีหรือว่าวันนี้จะหาเงินที่ไหนอะไรยังไงนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมันก็เลยทำให้ผู้คนก็ไม่ได้มาสนใจว่าเมืองของฉันจะต้องเติบโตและพัฒนามากกว่าคนอื่นซึ่งเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์นี้เองมีชาวเวียดนามเข้ามาตอบนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าจากที่คุณเล่ามาบรรยากาศมันแตกต่างจากในเวียดนามมากเลยผมพอจะนึกภาพตามได้ถ้าเป็นในยุคก่อนหน้าของเวียดนามเราเองก็คงรู้สึกแบบนั้นด้วยเช่นกันเพราะในยุคก่อนหน้านั้นเราไม่มีความหวังว่าประเทศของฉันจะต้องเติบโตแต่ทุกวันนี้ผมก็ต้องเล่าบรรยากาศของประเทศของผมให้เห็นภาพบ้างแล้วกัน ชาวเวียดนามคนรุ่นใหม่เราเห็นการเติบโตของหน้าที่การงานของเราเรามีงานทำเรามีกินมีใช้มากกว่าแต่ก่อนและเราก็คาดหวังที่จะเห็นเมืองของเรานั้นเติบโตและพัฒนาขึ้นเราค่อนข้างจะภูมิใจมากๆเลยที่เห็นตึกสูงเกิดขึ้นในเมืองของเรานั่นเป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีให้เห็นจากการเติบโตอย่างรวดเร็วโอ้โหจากที่คุณพูดมามันก็แสดงให้เห็นนะว่าเวียดนามก็ยังดูมีความหวังอยู่บ้าง โดยชาวฟิลิปปินส์ครับเข้ามาตอบกลับในคอมเมนต์นี้ก็บอกนะครับว่า ฟิลิปปินส์อาจจะถูกเวียดนามแซงหน้าอย่างเป็นจริงเป็นจังในหลายด้านก็เป็นได้แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเวียดนามแซงหน้าในเรื่องไหนบ้างผมไม่ค่อยติดตามเกี่ยวกับเรื่องโลกภายนอกมากนะเพราะผมก็สนใจแต่ชีวิตภายในประเทศของเราเองเท่านั้นสำหรับฟิลิปปินส์แล้วถ้าเป็นคนโดยทั่วไปนะได้ไปทำงานประเทศอื่นๆนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยเราค่อนข้างเก่งภาษาและคนโชคดีถ้าได้ไปทำงานในการท่องเที่ยวของประเทศอื่นๆที่สามารถทำรายได้ได้ในระดับที่สูงกว่า คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าคุณย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกเป็นต้นมาคุณจะเห็นได้ว่ามะนิลาเคยถูกเรียกว่าเป็นปารีสแห่งตะวันออกเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าฉายานะตอนนั้นมันต้องไม่ธรรมดามากๆมันแสดงให้เห็นว่าตอนนั้นเรามีต้นทุนที่เหนือกว่าเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย คอมเมนต์ถัดมาครับก็เข้ามาบอกว่าตอนนั้นสิงคโปร์ที่เรียกว่าเจริญมากๆในตอนนี้อยู่ในช่วงตั้งไข่ซะด้วยซ้ำยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยสิงคโปร์นะตอนนั้นดังนั้นถ้าจะมองมาที่มะนิลาเจริญที่สุดก็คงจะไม่ผิดไปจากนั้นมากนักผมเกิดไม่ทันในช่วงเวลานั้นแต่คิดว่าคงจะเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียได้ยิ่งสำหรับประเทศไทยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยคนไทยยังนิยมมาที่ฟิลิปปินส์กันอยู่เลยนะตอนนั้นนั่นคือเรื่องที่ถูกกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้แต่ตอนนี้เราไปทำงานที่เมืองไทยแทนเฮ้อมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนัก คอมเมนต์ถัดมาครับก็วิเคราะห์ไปถึงเรื่องที่ทำไมไทยถึงโตได้มากกว่านะครับเขาก็วิเคราะห์ไปนะครับว่าเป็นเรื่องของคนเองนะฮะก็คือเรื่องของคนนี่แหละครับเขาบอกนะครับว่า ชาวฟิลิปปินส์ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นตั้งแต่ยุคก่อนหน้าและไม่มีเหตุผลที่จะต้องกระตือรือร้นด้วย แต่ผมไปดูการเติบโตของไทยในยุคก่อนหน้าผมมีความรู้สึกว่าคนไทยจะกระตือรือร้นมากกว่าคือคนไทยมีความตื่นเต้นกับการเติบโตของประเทศคล้ายๆกับชาวเวียดนามตอนนี้เลยที่มีการลงทุนของต่างชาติเข้ามาและในยุคก่อนหน้าเองยุคถัดจากรุ่งเรืองความรุ่งเรืองของฟิลิปปินส์คนไทยก็ตื่นเต้นกันมากๆกับการลงทุนของต่างชาติที่เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายทุกคนได้มีการมีงานทำมีตำแหน่งงานว่างมากมายถึงขั้นที่รับแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยทีนี้คุณมาดูที่ฟิลิปปินส์สิในยุคถัดจากนั้นเราไม่มีความตื่นเต้นที่ถึงขั้นนั้นได้เลยนะเราได้แต่คาดหวังว่ามันจะฟื้นตัวจนมาถึงทุกวันนี้สิ่งที่แตกต่างก็คือไทยโตทั้งด้านของอุตสาหกรรมและก็ด้านของการท่องเที่ยวแต่ผมเชื่อว่าชาวฟิลิปปินส์หลายๆคนก็คงจะรู้สึกน้อยใจไม่น้อยเลยที่แหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านของพวกเขาที่อยู่ตามเกาะต่างๆมีชายหาดที่สวยงามมากมายไม่เป็นที่นิยมแบบไทยมากนักสำหรับเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของการทำการตลาดที่ดีกว่าแต่นั่นเป็นผลจากการที่ไทยเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมพวกเขาจะมีเงินมาลงทุนเกี่ยวกับด้านการทำการประชาสัมพันธ์ให้กับสถานที่ต่างๆได้มากกว่า ซึ่งคอมเมนต์ถัดมาเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าสถานที่ที่สวยงามอีกมากมายของฟิลิปปินส์ได้รับแต่เพียงการพูดถึงเท่านั้นแต่มันไม่ได้รับการพัฒนาบูรณะให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเป็นจริงเป็นจังซะด้วยซ้ำแต่คุณไปดูที่เมืองไทยสิไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนบางทีก็เป็นเพียงสถานที่ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยสามารถสร้างสถานที่ให้ดูน่าสนใจได้มากกว่าและก็ดึงดูดผู้คนมากมายจากทั่วโลกได้จริง ในขณะที่ฟิลิปปินส์ของเรานั้นเราค่อนข้างจะภูมิใจนักภูมิใจหนากับชายหาดที่สวยงามที่มีอยู่มากมายเต็มไปหมดแต่จะมีใครกันล่ะมันไม่มีใครเลยนะที่จะเอาไป present แล้วก็ให้มันเป็นที่รู้จักในระดับโลกแบบที่ไทยทำให้กับสถานที่ธรรมดาในไทย โดยเรื่องนี้นะครับมีชาวฟิลิปปินส์คนอื่นเข้ามาเห็นด้วยนะครับเขาก็บอกนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวในไทยของธรรมดาคนไทยยังเอามาทำให้มันเป็นพิเศษได้ ผมเห็นกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นจุดขายของกรุงเทพเป็นสถานที่ธรรมดาที่มีอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วซะด้วยซ้ำนะแต่ผมมองมาที่ฟิลิปปินส์น้อยนักเลยที่เราจะทำแบบนั้นได้ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไปนำเสนอมากติแทนนั่นเป็นความหรูหราที่เราลงทุนได้มากที่สุดแล้วสำหรับเมืองของเรา ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่พูดถึงกันเลยแต่ผมคิดว่าต้องพูดถึงกันบ้าง ผมคิดว่าสิ่งที่แตกต่างคือชาวไทยพวกเขาสร้างเอกลักษณ์ให้กับประเทศของพวกเขาเอง ชาวไทยนำเสนอเอกลักษณ์ของตนเองแต่มองมาที่ฟิลิปปินส์ตัวตนของการเป็นฟิลิปปินส์เนี่ย มันเหมือนกับผสมผสานอะไรหลายๆอย่างและก็เป็นความที่ไม่ได้แปลกใหม่มากนัก แต่พอมองไปที่เมืองไทยแม้แต่ผมอยู่ที่ฟิลิปปินส์และผมมองไปที่เมืองไทย ผมยังรู้สึกเลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันค่อนข้างใหม่จากประสบการณ์ของเรา แต่ถ้าเป็นฟิลิปปินส์มองมาเราขายไก่ทอดอย่างนี้ล่ะ เรานำเสนอไก่ทอดชื่อดัง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่มีอยู่ในร้านฟาสต์ฟู้ดทั่วโลกเลย คุณไปดูที่เมืองไทย แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างแม้กระทั่งเรื่องของอาหารที่เป็นตัวตนของพวกเขามากๆ ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกก็คือฟิลิปปินส์ไม่ได้มีเอกลักษณ์เท่าไทย เราแอบจะคล้ายบางส่วนของอเมริกาซะด้วยซ้ำอย่างที่หลายๆคนค่อนข้างจะบอกว่า เรามีหลายอย่างที่คล้ายกับอเมริกา แต่นั่นมันไม่ได้น่าดึงดูดมากนักนะในแง่ของการท่องเที่ยว แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งกันนะครับ ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องมุมมองที่แตกต่างต่างหาก ชาวฟิลิปปินส์น่ะต้องการความเรียบง่าย เรียบง่ายแบบขั้นสุดเลย ดังนั้นความกระตือรือร้นที่จะทำให้ประเทศพัฒนามันก็มีน้อยกว่า เรื่องนี้เราเอาไปเปรียบเทียบกับเมืองไทยไม่ได้ เมืองไทยนั้นมีหลาย ๆ ส่วนที่พวกเขาตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองเติบโต ขณะที่บางคนนะครับก็ให้ความเห็นนะว่า เป็นเพราะฟิลิปปินส์ได้รับอิทธิพลจากอเมริกามากเกินไป แต่จะสุดยอดเหมือนอเมริกาเลยมันก็ไม่ใช่ นั่นแหละคือเหตุผลแต่เมืองไทยเป็นส่วนผสมของหลาย ๆ อย่าง จนเป็นตัวของไทยเอง แต่มีเรื่องหนึ่งที่เราคล้ายกันและผมคิดว่าฟิลิปปินส์ก็คล้ายไทยก็คือเรื่องของชายหาดสถานที่ทางธรรมชาติ เราค่อนข้างจะคล้ายกันมาก ๆ แต่ผมก็กลับมานั่งคิดนะว่าแปลกใจมากเลย ว่าทำไมสถานที่ของเราถึงเป็นแบบนั้นไม่ได้ ผมได้เห็นภาพของพัทยานั่นเป็นชายหาดที่ดูธรรมดามากเลยในความคิดของผมนะ ชายหาดในฟิลิปปินส์อีกหลายพันแห่งในสวยกว่าเยอะเลย แต่พัทยาของไทยก็เป็นเมืองที่ยอดนิยมได้อย่างเหลือเชื่อ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์ก่อนหน้านะครับ ก็เลยเข้ามาตอบกลับแล้วก็บอกนะฮะว่า นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสาร ไทยนะเอาของธรรมดาที่เป็นธรรมดามากๆเลยซ้ำพวกเขามีที่ที่สวยกว่านี้ แต่ของธรรมดานะเอามาต่อยอด จนเป็นความนิยมได้สำหรับผมนั่นเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ และฟิลิปปินส์ไม่มีส่วนไหนที่จะทำได้แบบนั้น คุณเห็นได้เลยว่าสถานที่ที่มีชื่อเสียงของฟิลิปปินส์มักจะเป็นสถานที่ที่สวยที่สุด แต่สถานที่ที่ดังของไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวยที่สุดนะพวกเขาเอาธรรมดาธรรมดาเนี่ยมา present จนน่าสนใจได้ มันเป็นศักยภาพที่ดูแตกต่างกันมากเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะ สามารถติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปได้นะครับ หรือเลือกหัวข้อที่สนใจแล้วรับชมกันต่อได้สำหรับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ